ครั้งหนึ่ง ระหว่างที่พระองค์ประทับสนทนากับพระเจ้าพิมพิสาร ก็ได้มีหญิงคนหนึ่งอุ้มลูกชายตรงเข้ามา ผู้หญิงคนนั้นนั่งลงเบื้องหน้าของพระพุทธเจ้าครับ ก่อนจะกล่าวทางน้ำตาว่า ได้ยินมาว่าท่านคือผู้วิเศษผู้เดียวเท่านั้น ที่สามารถชุบชีวิตลูกชายของข้าขึ้นมาได้ ขอโปรดเมตตาจงคืนชีวิตลูกชายของข้าด้วยเถิด พระพุทธเจ้าตรัสกับผู้หญิงคนนั้นอย่างสงบว่า เราสามารถคืนชีวิตลูกชายให้เจ้าได้ แต่ว่าเจ้าต้องทำตามเงื่อนไขที่เราบอก จงไปนำเมล็ดผักกาดมาให้เราหนึ่งกำมือ แต่มีเงื่อนไขว่าต้องเป็นเมล็ดผักกาดที่ได้มาจากบ้านที่ไม่เคยมีใครตาย ผู้หญิงคนนั้นพอได้ยินก็ตอบตกลงทันทีครับ ก่อนจะอุ้มลูกน้อยออกเดินไปยังหมู่บ้านด้วยความหวัง ที่บ้านแรก หญิงผู้เปี่ยมไปด้วยความหวังเคาะประตูด้วยใจที่เต้นรัว ทันใดนั้นก็มีชายคนหนึ่งเปิดประตูออกมาครับ หญิงคนนั้นจึงเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่สุภาพว่า ขอเมล็ดผักกาดหนึ่งกำมือได้ไหมคะ ชายคนนั้นก็ยิ้มพลางตอบว่า ได้สิ แต่ทำไมเอาน้อยจังเลย เดี๋ยวข้าให้3กำมือเลยก็ได้ หญิงผู้นั้นจึงรีบตอบด้วยความระวังว่า แต่ว่าบ้านของท่านเคยมีคนตายหรือไม่คะ ชายผู้นั้นก็นิ่งไปครู่หนึ่งครับ ก่อนจะตอบว่า แม่ของข้าเพิ่งตายไปเมื่อ3วันก่อนนี้เอง ผู้หญิงพอได้ยินดังนั้น ก็หลบตาพร้อมพึมพำเบาๆว่า เช่นนั้นข้ารับเมล็ดผักกาดของท่านไม่ได้แล้ว จากนั้นนางก็เดินจากไปพร้อมน้ำตา นางกอดร่างที่ไร้วิญญาณของลูกอย่างแน่น แล้วพึมพำกับตัวเองว่า เราต้องหาให้ได้สิ บ้านที่ไม่มีคนตาย ต้องมีอยู่สักหลังหนึ่งสิ นางเดินไปถามทีละบ้าน เคาะประตูทีละหลัง แต่ว่าก็ต้องพบกับความผิดหวังครับ เพราะไม่ว่าจะเคาะกี่บ้าน ก็ไม่มีบ้านไหนเลยที่ไม่เคยมีใครตาย สุดท้ายผู้หญิงคนนั้นก็ทรุดตัวลงคุกเข่ากอดลูกอย่างแน่น พร้อมน้ำตาที่ไหลอาบแก้มครับ นางร้องไห้ด้วยหัวใจที่พังทลาย หญิงคนนั้นจึงกลับไปหาพระพุทธเจ้า พร้อมกับร้องไห้และบอกว่า ฉันไม่สามารถหาเมล็ดผักกาดจากบ้านที่ไม่มีคนตายได้เลยค่ะ เพราะทุกบ้านล้วนมีแต่คนตาย พระพุทธเจ้าก็ทรงทอดพระเนตรนางด้วยความเมตตาครับ ก่อนจะยิ้มเบาบางและตรัสถามว่า ตอนนี้เจ้ามีสติรู้ตัวแล้วหรือยัง จากนั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสต่อว่า เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมชาติ หากเจ้าเข้าใจในธรรมชาติ เจ้าจะรู้เองว่าลูกของเจ้าไม่ได้หายไปไหนเลย เขายังอยู่ในใจของเจ้าเสมอ พระอาทิตย์ขึ้น พระจันทร์ก็ไม่ได้หายไปไหน พระจันทร์ขึ้น พระอาทิตย์ก็ไม่ได้หายไปไหน ไม่มีสิ่งใดหายไปไหนจากธรรมชาตินี้ มันแค่ซ่อนตัวอยู่เพื่อรอเวลาที่จะแสดงตัวอีกครั้ง เหมือนกับลูกของเจ้าที่ยังคงอยู่ในใจเจ้าเสมอ หญิงผู้นั้นจึงได้ก้มลงกราบพระพุทธเจ้า และเรียนพระพุทธเจ้าว่าลูกชายของข้ายังอยู่ในใจของข้าเสมอ เขาจะไม่มีวันหายไปจากใจข้า รอยยิ้มของเขาจะอยู่กับข้าเสมอ และหญิงผู้นั้นก็ได้ขอพึ่งพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ และได้บรรลุธรรมขั้นสูงในกาลต่อมาครับ ก็ถ้าใครที่ชอบเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ MoortiSiam นะครับ ขอบคุณครับ